กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ ช่อง nonpop เจ็ดศูนย์ TV OK ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดกันเองครับ เป็นโค้ดที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้กันแล้วนั่นเองครับ แต่บางคนเขาอาจจะยังไม่รู้นั่นเองครับ วิธีใส่โค้ดนะครับผมให้คลิกที่หน้าของเรานะครับ คลิกที่รูปเจนอสตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ มันจะมีคำว่าโค้ดรางวัลนะครับ ใส่โค้ดได้ตามนี้เลยนะครับผมพิมพ์ไปเลยครับ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า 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 สี่ตัว ปึ๊บ นี่ อันนี้คือของรางวัลที่เราได้มานะครับผม ก็จะเป็นเพชร สองร้อย เม็ด แล้วก็มีโก แล้วก็มีตั๋ว refresh สินค้า แล้วก็กป อี เอ็กซ์ พี คืออะไรวะ กระป๋องหรือเปล่า กระป๋อง อี เอ็กซ์ พี ตั๋วอัญเชิญทั่วไปนะครับ สองอันนะครับผม โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะ ก็แจกโค้ดวันนี้ผมแจกโค้ดเบาๆไปก่อน แจกหนึ่งโค้ดนั่นเองนะครับ โค้ดนี้สามารถหาเอาเองก็ได้นะครับ บางคนนี่ โอ้โห ไปเจอมาแล้ว ก็โอเคครับผม มา login กันสักหน่อย เออเออสามร้อยกว่าเลยเหรอ ซื้อแล้วกันอ่ะ มา โอเค เราได้ตั๋วเพิ่มนะ อืม ก็โอเคอยู่ รับอิน รับของหน่อย มันเป็นเกมมาใหม่นะครับผม เกมเกมนี้ มันมีโค้ดอยู่ น่าจะหลายโค้ดอยู่หรอก เดี๋ยวผมค่อยมาแจกเพิ่มเติมที่หลังแล้วกัน วันนี้แจกไปเท่านี้ก่อน อ้าว ได้ตัวใหม่มาด้วยนี่หว่า แกคิดว่าฉันไม่สังเกตเรื่องไง
が殺気に気づかぬと思うか。
ช่างมัน ช่างมัน โอเคครับผม วันนี้เราก็มาแจกโค้ดกันเท่านี้แหละครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ